ว้าว ที่นี่สวยมากเลย <laughs> ใช่ไหมล่ะจ๊ะ ที่นี่คือวิหารวีเรฮาร์ตแห่งวีเรเซียยังไงล่ะ ดาบตรงนั้นเท่สุดๆไปเลย มันเป็นของใครเหรอฮะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องนั้นก็คงต้องพูดถึงโบสถ์ก่อนแล้วล่ะ เรื่องของโบสถ์นี้น่ะนะ ครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว เหล่ามนุษย์ผู้อ่อนแอเคยตกอยู่ภายใต้การปกครองของเหล่าปีศาจ ถูกกดขี่ข่มเหงต่างๆนานา ต่อให้พวกเขามีจำนวนมากเพียงใด ก็มิอาจต่อกรกับเหล่าปีศาจที่แข็งแกร่งกว่ามากได้ จำใจต้องทุกข์ทนเช่นนั้นมาอย่างยาวนาน เหล่าปีศาจนั้นนับวันยิ่งกำเริบเสิบสานนัก พวกมันต่างฝักใฝ่ในสงคราม ก่อความวุ่นวายจนทำลายสมดุลของโลกในที่สุด เรากับสวรรค์ได้ยินคำภาวนาของเหล่ามนุษย์จึงได้ชี้นำทางให้กับเรา วีเรเซีย พระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ไม่สามารถยุ่งเกี่ยวกับทางโลกได้โดยตรง ท่านจึงมอบอำนาจที่จะต่อกรกับเหล่าปีศาจได้ให้แก่เรา จากพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ได้ทรงมอบวิหารศักดิ์สิทธิ์พร้อมอาวุธศักดิ์สิทธิ์อันแข็งแกร่ง สภาพแวดล้อมดังสวงสวรรค์ ผืนแผ่นดินอันสมบูรณ์ ทะเลสาบจันเสี้ยวเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังจากสายน้ำแห่งจันทรา ศิลาเวทใต้ผืนดิน และยังมอบเมล็ดพันธุ์แอปเปิลจากสวงสวรรค์ ฝังตัวใต้ผืนพิภพ เจริญงอกเงยเป็นต้นไม้ที่สูงใหญ่งดงาม โอบล้อมวิหารแห่งนี้ พร้อมดูดซับพลังอันศักดิ์สิทธิ์ ดึงพลังจากจันทรามาเป็นกำแพงสายน้ำในยามค่ำคืน ยืมพลังจากผืนดินมาเป็นกำแพงเวทในยามเช้า คอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายมิให้ย่างกรายเข้ามาในดินแดนของพระเจ้าได้ ในหนึ่งรอบศตวรรษ ต้นไม้นี้จะผลิดอกออกผลสักคราหนึ่ง ผลแอปเปิลนี้จะถูกส่งมอบให้แก่เหล่ามนุษย์ผู้ถูกเลือก เนื้อสีขาวเนียนอันกรุบกรอบตัดกับเปลือกสีแดงสดใส รสชาติหวานอมเปรี้ยวชุ่มฉ่ำละมุนลิ้น อันหาไม่ได้นอกจากวิหารแห่งนี้ หลอมรวมเข้ากับเลือดเนื้อและกระดูกของมนุษย์ผู้นั้น มอบสติปัญญาอันหลักแหลมและพลังกายอันแข็งกล้า ก่อกำเนิดเป็นเหล่าอัศวินผู้แข็งแกร่ง ปกปักพิทักษ์สถานที่แห่งนี้และมวลมนุษยชาติเอาไว้ เมื่อกาลเวลาผันผ่าน โลกได้หวนคืนสู่ความสงบสุขอีกครา เหล่าปีศาจส่วนมากได้ถูกกำจัด บางส่วนได้ทำพันธสัญญาสงบศึกและกลับคืนสู่ภพมารไป เหล่ามนุษย์ผู้คว้าชัยนั้นยินดีเป็นอย่างยิ่ง และยังคงจดจำบุญคุณจากเทพวีเรเซียได้ พวกเขาจึงตั้งชื่อต้นแอปเปิลศักดิ์สิทธิ์นี้ว่า วีเรฮาร์ต ดวงหทัยแห่งวีเรเซีย และคอยดูแลสถานที่แห่งนี้ เพื่อส่งต่อให้คนรุ่นหลังสืบไป ว้าว สุดยอดไปเลย ผมเองก็อยากจะปกป้องที่นี่เหมือนกัน สักวันผมก็จะเป็นผู้กล้าให้ได้เลยฮะ ขอพรแห่งวีเรเซีย จงคุ้มครองเจ้านะจ๊ะ เจ้าหนู